โรคต่อมลูกหมากผู้ชายทุกคนพออายุห้าสิบปีนะครับขึ้นไปจะเป็นมากถึงแปดคนในสิบคนวันที่มันโตขึ้นจนถึงจุดที่ร่างกายเราควบคุมมันไม่อยู่เกิดโรคที่น่ากลัวและอันตรายมากๆขึ้นมาอีกนะครับเราเรียกว่ามะเร็งต่อมลูกหมากครับอายุที่เพิ่มขึ้นเราห้ามไม่ได้แต่เราป้องกันหรือเราห้ามไม่ให้เราป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากโตได้ครับสามเหตุผลหลักๆครับ ที่จะทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบไอกระบวนการร่างกายที่มันเสื่อมนี่แหละมันส่งผลทำให้เซลล์ในต่อมลูกหมากเนี่ยมันอักเสบครับมันก็เลยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงการใช้ชีวิตปัจจุบันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไปกระตุ้นทำให้เซลล์ในต่อมลูกหมากมันอักเสบอาหารการกินของเรามันไม่ได้คลีนมันไม่ได้สะอาดเหมือนเมื่อก่อนสารเคมีต่างๆมันไม่ได้มีการใช้เยอะขนาดนี้ครับแม้กระทั่งเนื้อสัตว์เนื้อปลาที่เรากินเนื้อหมูเนื้อไก่มีสารเร่งหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับร่างกายเรามีการสะสมของสารพิษครับและมันไปกระตุ้นทำให้พูดง่ายๆคือเกิดภาวะอักเสบนั่นเอง นี่คือกระเพาะปัสสาวะ นี่คือท่อปัสสาวะอันนี้คือต่อมลูกหมากปกติเลยแต่พอต่อมลูกหมากโตจนร่างกายควบคุมไม่ได้ เข้าสู่ภาวะนี้ฮะเห็นไหมครับ ต่อมลูกหมากโต มันอักเสบและมันโตจน รูปร่างมันผิดปกติไปจากเดิมนอกจากมันจะกดทับท่อปัสสาวะได้มากแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันเป็นไงครับ มันจะเปลี่ยนไปจากเดิม จริงๆจุดเริ่มต้นของมะเร็งมันก็คือเซลล์มันก็คือเซลล์ดีตัวหนึ่งในร่างกายของเรา ในต่อมลูกหมากของเรามันก็จะมีเซลล์หลายล้านล้านตัวที่จะรวมตัวกันและก็ทำหน้าที่เป็นต่อมลูกหมากพอมันอักเสบซ้ำๆซ้ำๆครับเซลล์ที่มีการอักเสบแล้วมันตายไปร่างกายก็ผลิตและก็สร้างขึ้นมาใหม่หลายๆเดือน หลายๆปีสุดท้ายครับมันจะทำให้หน้าตาของเซลล์จากที่เป็นเซลล์ปกติเขาเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้คือเซลล์ปกติรูปร่างหน้าตามันจะไม่เหมือนเดิม มันมีการเพิ่มจำนวนของมันเอง แต่คราวนี้ครับร่างกายควบคุมไม่ได้ไอเซลล์มะเร็งนี่นะครับที่รูปร่างหน้าตาผิดปกติเนี่ยมันพร้อมที่จะไปทำลายเซลล์ดีพูดง่ายๆนะมันคือซอมบี้มันก็จะไปกัดกินเซลล์ดีและทำให้เซลล์ดีเป็นเซลล์มะเร็งเหมือนตัวของมันเลยผมถึงบอกไงครับว่าถ้าเราอยากตัดตอนเรื่องของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเราต้องตัดตอนตรงไหนครับเราต้องตัดตอนไม่ให้เราเป็นต่อมลูกหมากโตก่อน แต่ผู้ชายทุกคนต้องไม่ชะล่าใจต้องไม่ประมาทเพราะผมพูดว่าไงครับเมื่อกี้ผมพูดว่าผู้ชายทุกคนครับอายุเรามากขึ้น ยังไงเราก็เป็นต่อมลูกหมากโต โตมากโตน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลโตแน่นอนทุกคน กระเพาะปัสสาวะ ทำหน้าที่กักเก็บน้ำปัสสาวะ น้ำปัสสาวะคือของเสียที่อยู่ในรูปของเหลว ขับของเสียจากไต กระเพาะปัสสาวะมันจะทำงานสัมพันธ์กับไตของเรานั่นเอง นี่คือไต ไตเรามีสองชิ้นนะครับ นี่คือท่อไต ท่อไตนี้มันจะเชื่อมโดยตรงกับกระเพาะปัสสาวะเห็นไหมครับ เวลาที่ต่อมลูกหมากมันโต ทำให้เราปัสสาวะยาก ทำให้เราฉี่ไม่สุด และเราต้องเบ่ง ทุกครั้งที่เราเบ่ง นั่นหมายความว่าจะไปกระตุ้นทำให้กระเพาะปัสสาวะเป็นไงข้างในตรงเนี้ยมันมีแรงดัน มันไปส่งผลทำให้กับผนังกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันหนา มันจะได้มีแรงขับปัสสาวะออกมาได้ไงครับ ผนังกระเพาะปัสสาวะมันหนาขึ้น การกักเก็บน้ำปัสสาวะก็น้อยลง นี่คือที่มาของคำว่าฉี่บ่อย ทุกหนึ่งชั่วโมง บางคนทุกครึ่งชั่วโมง ทั้งๆที่เราไม่ได้กินน้ำเยอะเลย ผู้ชายทุกคนพอมีภาวะแบบนี้เป็นไงครับ กลัวการกินน้ำ พอเรายิ่งกินน้ำน้อย ร่างกายยิ่งเกิดกระบวนการอักเสบมากขึ้นอีก เห็นไหมครับ นี่คือความรู้ความเข้าใจที่ผิด ยิ่งไปกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากยิ่งโตขึ้นไปอีกครับ เพราะเรากินน้ำน้อยไม่ได้ครับ พอเราเบ่งไปนานๆ เบ่งไปเยอะๆ แรงๆ เกิดอะไรขึ้นอีก ปัสสาวะเป็นเลือดเพราะอะไร หลอดเลือดฝอยหรือหลอดเลือดดำตรงนั้นน่ะมันแตก และทุกๆเวลาทุกๆวัน ไต มันต้องมีการขับของเสียอยู่แล้วถูกไหมฮะ และมันขับของเสียในรูปแบบของเหลวลงมา ลงมาได้ไหมครับ ลงมาไม่ได้ เพราะกระเพาะปัสสาวะมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วไงครับ มันลงไม่ได้ ทำให้ของเสียในรูปแบบของเหลวที่เป็นน้ำปัสสาวะเนี่ย มันก็ถูกสะสมอยู่ในไต ดีไหมครับ ไม่ดีทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น และที่สำคัญครับ ยิ่งเราเบ่งฉี่ ยิ่งเราเบ่งปัสสาวะเป็นไงครับ มันมีโอกาสทำให้ปัสสาวะเนี่ยไหลย้อนกลับไปที่ไตครับ จบเลยงานเข้า ไตเสื่อมอีก เป็นโรคไตตามมาอีก หนักเลยทีนี้ครับ อย่าปล่อยให้เราเป็นภาวะต่อมลูกหมากโต และเหนี่ยวนำทำให้เกิดโรคไต และเหนี่ยวนำทำให้เกิดภาวะมะเร็งต่อมลูกหมากครับ นี่คือ โรคเรื้อรังที่ทุกคนไม่อยากเป็น